ไฟแช็กเปลวไฟที่สามารถพกติดตัวได้ ไอเทมประจำตัวสำหรับเหล่า smoker หรือของสะสมสำหรับใครหลายๆคน เปลวไฟเล็กๆ ที่สร้างประโยชน์ได้หลากหลาย แล้วจุดกำเนิดของมันล่ะ มาจากไหน ต้นแบบกลไกของไฟแช็กเกิดขึ้นครั้งแรกในปีคศ 1823 ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยนักเคมีชาวเยอรมัน โยฮัน วูฟกัง โดเบเรเนอร์ เขาได้ประดิษฐ์โดเบเรเนอร์ lamp หรือตะเกียงโดเบเรเนอร์ โดยดัดแปลงจากกลไก flintlock ของปืนสมัยก่อน หลักการทำงานของมันคือ ใช้แก๊สไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง และใช้ผงทองคำขาว หรือโลหะแพลตินัมเป็นตัวจุดชนวน แต่มันถูกเลิกผลิตขายไปในปีคศ 1880 เพราะขนาดที่ใหญ่ ราคาที่แพงของทองคำขาว และความอันตรายในการใช้งาน จนมาในปีคศ 1903 คาร์ล เออร์ฟอน เวลบัค นักเคมีชาวออสเตรีย ได้คิดค้นเฟอโรเซเรียมมาใช้แทนทองคำขาว ทำให้วงการไฟแช็กมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เพราะสามารถผลิตไฟแช็กที่ต้นทุนต่ำได้ แถมใช้ได้ดีมากกว่าในอดีต ไฟแช็กอันละ5บาท10 บาทที่บ้านเราใช้กัน ก็ใช้ระบบการจุดไฟจากเจ้าแท่งเฟอโรเซเรียมนี่แหละ หลังจากการคิดค้นนี้ เจ้าไฟแช็กก็ได้ถูกพัฒนาทั้งการใช้งาน คุณภาพ และความสวยงามมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ติดตามเรื่องราวความรู้รอบตัว สั้น กระชับ เข้าใจง่าย ได้ที่เพจ Edupluz